คุณพ่อคุณแม่คะการที่มีลูกคนเดียวหรือว่าเพิ่งจะมีลูกคนแรกเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบตื่นเต้นกังวลนะและอยากจะให้สิ่งดีๆกับลูกนะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่ามันคือกับดักความรักของพ่อแม่ที่มีกับลูกค่ะ เราจะเลี้ยงลูกคนเดียวหรือลูกคนแรกโดยที่ไม่หลงสร้างกับดักความรักให้กับลูกได้ยังไงต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Kids Family เด็กฉลาดด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะความน่าสนใจของคลิปนี้ก็คือการที่เราเนี่ยไม่หลงสร้างกับดักความรักให้กับลูกค่ะคุณพ่อคุณแม่คะการที่เรามีลูกคนเดียวหรือว่าลูกคนแรกนี่นะคะข้อดีก็คือว่า เราเนี่ยจะมอบความรักความใส่ใจและก็การทุ่มเทดูแลลูกอย่างเต็มที่เลยนะคะซึ่งไปสอดคล้องกับงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะบอกว่าการที่เรามีลูกคนเดียวหรือว่าเพิ่งจะมีลูกคนแรกเนี่ยค่ะจะมีแนวโน้มเรื่องการพัฒนาเรียนรู้ด้านต่างๆให้กับลูกได้ดีและก็จะประสบความสำเร็จได้ดีอีกด้วยนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยได้รับความเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดและก็การสนับสนุนอย่างเต็มที่อย่างต่อเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะเรื่องนี้ก็โอเคนะคะแต่มีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องระวังที่มันอาจจะส่งผลร้ายกับลูกของเราโดยคาดไม่ถึงนั่นเองนั่นก็คือกับดักความรักของพ่อแม่ที่มีกับลูกค่ะ5ข้อของพ่อแม่ที่ต้องระวังเมื่อมีลูกคนเดียวหรือมีลูกคนแรก 1. ลูกได้รับการเอาใจและการตามใจมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่คะการที่มีลูกคนเดียวหรือว่าลูกคนแรกเนี่ยนะคะมักจะถูกเลี้ยงแบบทุ่มเท แบบว่าลูกอยากจะได้อะไรคุณพ่อคุณแม่ก็หามาให้คุณพ่อคุณแม่อาจจะเผลอตามใจลูกจนมากเกินไปส่งผลให้ลูกเนี่ยกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจและมีผลต่อนิสัยอื่นๆจนโตได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะลูกงอแงอยากได้ของเล่นใหม่เพิ่งจะได้ไปเมื่อไม่นานแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยอมซื้อให้ลูกเพิ่มอีกนะคะ ผลกระทบก็คือลูกจะไม่รู้จักการรอคอยหรือว่ายอมรับความผิดหวังกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจค่ะ 2. ปกป้องลูกมากเกินไปคุณพ่อคุณแม่คะการที่เราเนี่ยดูแลระมัดระวังเป็นห่วงไม่ปล่อยให้ลูกเนี่ยเจอกับปัญหาความยุ่งยากหรือว่าอุปสรรคอะไรเลยเนี่ยจนกลายเป็นว่าปกป้องลูกมากเกินไปทำให้ลูกเนี่ยค่ะขาดโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆด้วยตัวเองได้ค่ะ อย่างเช่นเวลาลูกหัดเดินแล้วล้มนะคะคุณพ่อคุณแม่หลายบ้านก็จะบอกว่าโอ้โหรีบมาอุ้มลูกทันทีเลยพร้อมบอกว่าพอแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ็บอีกแบบนี้เป็นต้นค่ะ ผลกระทบก็คือลูกขาดทักษะในการแก้ปัญหาและกลัวการเผชิญกับเรื่องใหม่ๆนั่นเองค่ะ 3. คาดหวังลูกมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะคาดหวังตั้งความหวังในตัวลูกนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเรียน ความสามารถกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นเล่นกีฬา เล่นดนตรี วาดรูป หรือว่าการแข่งขันต่างๆ โดยลืมสิ่งที่ลูกถนัด สิ่งที่ลูกชอบ หรือสิ่งที่เป็นทาเลนต์ของลูกจริงๆนั่นเองนะคะ เลยทำให้ลูกเนี่ยค่ะเกิดความเครียด เกิดความกดดัน ซึ่งเด็กในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีแนวโน้มเรื่องของการเครียดสะสม และก็เป็นโรคอย่างหนึ่งที่บอกว่าโรค perfectionist ก็คือโรคสมบูรณ์แบบนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ เมื่อลูกเนี่ยค่ะมีคะแนนสอบออกมา ปรากฏว่าลูกได้ 85 คะแนน แทนที่คุณพ่อคุณแม่จะพูดชื่นชมลูกนะคะ กลับพูดกับลูกว่าทำไมถึงไม่ได้100 คะแนนฮึ หรือว่าทำไมเพื่อนถึงทำได้คะแนนดีกว่า แบบนี้เป็นต้นค่ะ ผลกระทบก็คือลูกจะรู้สึกกดดัน เครียดและขาดความสุขในชีวิตค่ะ 4. ลูกถูกควบคุมจนไม่มีอิสระ การที่เราเนี่ยนะคะมีลูกคนเดียวหรือว่าลูกคนแรก จะทำให้เราเนี่ยใส่ใจแล้วก็ดูแลรายละเอียดลูกทุกเรื่องนะคะ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นหยิบเสื้อผ้าของใช้ให้ลูกมาวางทุกวันเลย บีบยาสีฟันไว้ให้ลูกบ้างละ เลือกชุดเสื้อผ้าให้ลูกบ้างละ ก็คือไม่ให้ลูกทำอะไรเอง หรือว่าตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่น อย่าเล่นตรงนั้นนะ เดี๋ยวล้ม อย่าทำแบบนั้นนะ ห้ามทำแบบนี้นะ ซึ่งสิ่งที่เราควบคุมลูกแบบนี้นะคะ มันจะเป็นการปิดโอกาสเรียนรู้โลกของลูกนั่นเอง และก็ทำลายความมั่นใจและขาดความรับผิดชอบของลูกได้ค่ะ ผลกระทบก็คือลูกขาดความมั่นใจในการตัดสินใจและไม่กล้าทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ 5. ขาดความยืดหยุ่นทางสังคม เมื่อลูกของเราเนี่ยค่ะเขาชินกับการที่เขาได้รับ เขาก็จะไม่คุ้นกับการแบ่งปัน การเสียสละหรือว่าการยอมให้คนอื่นก่อน จนทำให้ลูกนะคะรู้จักแต่การได้รับอย่างเดียวเลย แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป มีแต่คนฟัง มีแต่คนทำตาม มีแต่คนให้นั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ มีงานวิจัยบางชิ้นเนี่ยบอกว่าลูกคนเดียวเนี่ยค่ะอาจจะมีทักษะทางสังคมที่ต่ำกว่าเด็กที่มีพี่น้องนะคะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงในสังคม อย่างเช่น การยอมรับฟังคนอื่น การแบ่งปัน การเสียสละนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เมื่อลูกไปเล่นกับเพื่อนในสนามเด็กเล่น แล้วไม่ยอมแชร์ของเล่นให้คนอื่นเลย หรือโกรธเมื่อเพื่อนเนี่ยแย่งของเล่น แล้วทำอะไรไม่ถูกนะคะ ก็ร้องไห้โวยวาย บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการทำร้ายคนอื่น แล้วก็ทำร้ายตัวเองแบบนี้เป็นต้นค่ะ ผลกระทบก็คือลูกจะมีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับสังคมค่ะ
เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันมาตลอด4 ปีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ และนี่ก็คือ 5 ข้อที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องระวังเมื่อมีลูกคนเดียวหรือมีลูกคนแรกนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรักที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมอบให้กับลูกแต่ว่ามีมากเกินไปนั่นเองค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่มีลูกคนเดียวหรือเพิ่งจะมีลูกคนแรกนะคะ มีเรื่องอะไรที่อยากจะแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเรื่องการเลี้ยงลูกนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kids Family เด็กฉลาดด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่มีลูกคนแรกหรือว่าลูกคนเดียวเนี่ยนะคะ ต้องระวังอย่าให้ความรักของเราเนี่ยค่ะ กลายเป็นข้อเสียต่อพัฒนาการด้านต่างๆของลูก อยากให้หาสมดุลระหว่างความรักการใส่ใจ และการปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเองนะคะ เพื่อให้ลูกของเราเขาโตแบบมีความสุข มีความมั่นใจ มีความยืดหยุ่น ในวันที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่เคียงข้าง ลูกของเราก็อยู่ได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ